สวัสดีครับพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองห้าหกสาม นะครับ สำหรับมอตลาดวันนี้นะครับก็มองว่ายังยังขึ้นได้ต่อนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับบวกประมาณประมาณ สามสิบแปดจุด ศูนย์สี่ จุดนะครับ โดยเมื่อวานดัชนีก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับโดย เอ็ม เอ ซี ดี เดินหน้าเหนือเส้น Signal ด้วยนะครับในขาขึ้นนะครับแล้วก็ Modify Stochastic ก็มันอยู่ใน เค โอ Bond นะครับ ก็เลยอาจจะเสี่ยงๆนิดนึงนะกลยุทธ์ก็คือยังเก็งกำไรยังคงเก็งกำไรหุ้นได้ต่อเนื่องนะครับโดยดัชนีมีแนวต้านแถว หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ จุดขวางไว้นะครับหลุดแนวรับแถว หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบ จุดก็หลีกเลี่ยงการเก็งกำไรหุ้นระยะสั้นออกมาก่อนนะครับ โดยหุ้นสามตัวที่เลือกวันนี้เป็นตัวแรกเป็นตัวของ อ่า เอส ซี บี นะครับ ตัว เอส ซี บี นะครับก็เมื่อวานอ่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยืนเหนือเส้น Signal ในหน้าเหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็ราคาก็ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับโดยแนะนำเก็งกำไรจากราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ โดยตัดขาดทุนแถว เจ็ดจุดสองห้า บาทออกมาก่อนนะครับในระยะสั้นนะครับตัวที่สองเป็นตัวของ อ่า ซี พี เอส ครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ ก็เก็งกำไรจากราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เดินเหนือหน้าเส้น Signal นะครับราคาหลุดแถว ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ บาทตัดขาดทุน ออกมาก่อนนะครับเนื่องจากกลุ่มเส้น อี เอ็ม เอ ยังเป็นขาลงนะครับสำหรับ ซี พี เอฟ นะครับ โดยสัญญาณโดยเป้าหมายก็คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวของ Home Pro ครับ Home Pro เก็งกำไรระยะสั้นนะครับจาก ทางเทคนิคนะครับก็ราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณซื้อนะครับเก็งกำไรระยะสั้นนะครับจาก เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับราคาต่ำกว่า สิบจุดเจ็ดศูนย์ บาทก็ตัดขาดทุนมาก่อนนะครับเนื่องจาก กลุ่มเส้น อี เอ็ม เอ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แนวโน้มเป็นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแนวดังกล่าวมาตัดขาดทุนมาก่อนนะครับโดยให้แนวต้านที่ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สิบสาม บาทครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานไปเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ